นายกที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครนายกและ ท่านเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้าเช่นเดียวกันนะครับ ลำดับขั้นตอนตามลำดับ นะครับในการหา หมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดนครนายก โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าเกิดขึ้นนะครับในวันนี้ ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ประนมมือน้อมจิตน้อมใจระลึกถึงคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน เทียนสองเล่มเป็นการจุดบูชาพระธรรมและพระวินัย ธูปสามชินีนาถขอเรียนเชิญครับ
นายกได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ ขออนุญาตนำเรียนถึงความเป็นมาของโครงการเพื่อโปรดทราบพอสังเขปดังนี้ ด้วยจังหวัดนคร ตำบล อำเภอ และจังหวัด ซึ่งจะนำพาประเทศ หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จขัดแย้ง ความสร้างความมั่นคง ความปลอดภัย
กับผม รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โคทาเรตุ
โอสังโฆทาเรตุ
ข้า
ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
พระรัตนตรัย เป็นของ
ปทานิสีเลนะสุขติง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติ
ปันเต
ปานาติปาตา
ครับในขณะนี้พันเอกสัตวัฒน์รามดิษฐ์ รองผู้บัญชาการ
ถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะจังหวัดนครนายก เป็นเรื่องปกติ สิ่งไหนที่เราทำไปแล้วหมายความว่า คนดีที่ปฏิบัติตามที่ตัวเองไม่รู้หรือทำโดยพละการของการประพฤติปฏิบัติโดยมีตนเองเป็นเครื่องเป็นบุตรเป็นธิดาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมาะสมกับสิ่งที่ตนเองเป็น สำคัญประจำตัวของมนุษย์ ที่มนุษย์ทุกคนจะต้อง
กันตวิธินาจิตวามุเนโตเกตวรังอติวัตตโกตังกาวังกิจาธรรมสเนทันเตนะสาภวตุเต เนปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตเตชยมังคะตุสาเตติปุจเกนะสุทัตตะตังตังมัง
และขอเรียนเชิญ ผู้ที่มีราย
นิโยติระโส ยะถา จิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุอันตรายโยสุขี เต กายโย